มันโถครับเก็บคิวแฟลตไปแล้ว Nourinz ออกมา Nourinz ออกมาซ้ำมันโถน็อกมันโถไปแล้วดู Nourinz 1-1ครับตอนนี้
โอ้โหซีรีส์เอ็มจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น แล้วมีไฟปามาและสุดท้ายเป็น
เฮ้ย
Nourinz เก็บหมดเลยครับ
godmiao กดไหมยังใจเย็นอยู่เอาคันหลังดีกว่าแล้วกดใส่สติลน็อกไปหนึ่งแล้ว godmiao ยังไงโอ้โหหมดแม็กก่อนแบบนี้แล้วดู ด้านบนยิงต่อเนื่องไปครับตอนนี้ยังไงโพแท็กรอดไหม
โอ้แล้วรถจะระเบิด แต่ว่ายังไปได้อยู่นะสำหรับโกลเด้นแคทครับ
ท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ godmiao ครับยิงรถระเบิดใส่โพแท็กไปเหมือนกันแล้วนี่ฮะ
ซ้ายทั้งขวาเพราะว่าขวาเนี่ยโดนเปิดไปแล้ว มองผ่านหน้าต่างขวายังไม่เจอใครแล้วเพชรเดชยังก็ต้องเอาตัวรอดแล้วตรงนี้ได้ยิงฟรีมาเพชรเดชเป็นน็อกใส่แอนโทนีแล้วก็จะซ้ำออกจากเกมเลยครับ
โอ้แล้วโดราไปน้องใส่บูชิวของเดทเทรดเกมมิ่งเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะครับแต่น่าจะไม่ได้เปิดไฟใหญ่กันเท่าไหร่และเรียบร้อยฮะชิคไม้ที เรียบร้อยครับแมนน็อกใส่จูริโอได้แล้วเรียบร้อยไปที่ดับเบิลน็อกใส่เหมือนกันตอนนี้มาทีครับอีกไม้ทีหนึ่งที่ไปน็อกใส่ทางด้านของ4ได้แล้วคิมซิวะครับโอ้โหชาร์เปอร์ซัดกับลูซิดรีไปแล้วจอบแจ๊บไปน็อกตีน้อยคืนครับและ eaddy เก็บ qc ออกจากเกมไปครับ
โอ้โห แล้วเคลียร์ก่อนเลยนะฮะสำหรับ8บิตตอนนี้
เดทเทรดตีทุกจุดจริงๆแล้วเรียบร้อยฮะโซแว็กครับโอ้โหยังไม่ทันได้ขึ้นรถครับเจ๊กแล้วถ่ายไปเลยบอกว่าคุณต้องไปแล้วเพื่อน
เอา <laughs> ตรงนี้อยู่ไม่ได้นะฮะ
อ้าว
แล้ว sixsackz ไปน็อกใส่บอลโบสมา แล้วเจสตรงนี้คนเดียวแหมเมื่อกี้มันเมา smoke อยู่นะเพื่อนมองไม่เห็นครับแล้วดู duckman ครับต้องเอาตัวรอดนะฮะคนสุดท้ายของ MITH ครับ วันนี้ครับผมแล้วก็มีปาระเบิดกันมานะฮะเมื่อสักครู่นี้แล้วดูยังไงฮะสำหรับเทนซีครับมีฟีไฟเข้าไปแต่ว่าเป็นอัลบรีเกมี่ที่ยิงน็อกไปครับ
แล้วด้านหน้าโอ้โหเดินขึ้นมาเสยหน้าไปเทียในรอสครับแล้วเก็บคิวโอ้ไม่ได้เหมือนกันโอ้โหแล้วเป็นธนวัฒน์ครับสวนมาเก็บคิวเจมส์ซันนรักและส่งอิลูมิเนตมา
เพิ่งจะชุบเนสเอมาสไลด์ลงลึกมาหรือเปล่าแล้วดูมันโถยิงช็อตนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เรียบ
headshot หมูสเต๊กเข้าไป
เอ้ยเมอรินมอคนละม้วนกับเมื่อวานนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วดูเฉาก๊วยเอามายิงฟรีเรียบร้อยครับ
ครับหนักๆเน้นๆหนักๆเน้นๆแต่ว่าเพื่อนออกมาช่วยครับสำหรับเทสซี่ครับแล้วดูเจ้ากล้วยครับจะซ้ำก่อนและด้านบนก็โดนยิงไล่มาด้วยครับและได้แต้มมาแล้วนะฮะตรงนี้ใจเย็นนะเจ้ากล้วยตายแล้วนะฮะ
เพื่อน มาให้เกิดเสียงนิดนึงแล้วมีคนดักรออยู่แล้วเฉาก๊วยเนี่ย M4 มันลำบากอย่างนี้นะดูฮะแฟดหันมาน็อกใส่เฉาก๊วยไป
โอ้โหอันนี้นี่คืออารมณ์เลยนะฮะสำหรับ M4 เนี่ยอันนี้นี่คือ M4 เลยนะฮะแล้วดูมันโถขึ้นมาน็อกใส่แฟดมาได้และเหลือตัวสุดท้ายครับสำหรับ
และเรียบร้อย
Nourinz มีกระโดดเช็คมานิดนึงนูรินไปน็อกใส่เทสิกมาแต่ว่า2-1
เฮ้ย
Nourinz ยังมีโอกาสมาแต่ว่าโดนทัวร์ยิงเข้าไปกลับมาปั๊มยาก่อนครับสำหรับนูรินครับ
โอ้ย ท่านผู้ชม Nourinz ครับเมื่อกี้นี่สะบัดน็อกไป2เลยนะฮะ แล้วมันโถครับเก็บคิวแฟลตไปแล้ว Nourinz ออกมา Nourinz ออกมาซ้ำมันโถน็อกมันโถไปแล้วดู Nourinz 1-1ครับตอนนี้
โอ้โหซีรีส์เอ็มจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น แล้วมีไฟปามาและสุดท้ายเป็น
เฮ้ย
Nourinz เก็บหมดเลยครับ
เอาบนไปมันไม่ถึงปาไฟแล้วโดนยิงคอสมาจากด้านขวาแล้ว
โอ้ย
drop ลงมา drop ลงมาชิคเก้นอโลนน็อกเลออนคิว
เอาแล้วซ้ำทันทีชิเก้โรครับมาแล้วหนึ่ง
จอดยิงอีโรสเตอร์ยิงใส่ยิงใส่สวิตซี่โดนน็อกแต่เป็นจูริโอที่ให้ช็อตน็อกไปอีโรสเตอร์ซ้ำแอริวพร้อมมาท้าเจอตัวเป็นๆและยิงฟรีมาลูดน็อกหนึ่งไปจอบแจ๊บลูด
เฮ้ย เรียบ
แล้วจะยิงต่อยิงต่อ double knock ของจอบแจ๊บบอโบสโดนไปและ
โอ้โห เฮ้ย
triple kill ไหมกระสุนหมด
โอ้กระสุนหมด
แล้วผู้ชิวไปน็อกจอบแจ๊บครับแล้วไมทีตัวนี้ไปเก็บจอบแจ๊บจากเกมไปเป็นการ steal kill ของไมที
เหลือสี่
โอ๊ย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 แล้วเดชเหตุยิงมาไมทีไม่รอดหรือเปล่าครับวานโนติก้าเก็บไมทีจบแล้วครับสอนให้ผมโถมนะแต่ไม่ได้สอนให้ผมถอยธนวัฒน์ที่เปิดประตูเข้ามาแล้วโนด้าเก็บเพชรเดชน็อกไปเพชรเดชโดนซ้ำจากเกมไปขอไปนี่ไม่ให้ถอยอะจ่าบอกนี่ไงแล้วธนวัฒน์แล้วเก็บออกจากเกมทันทีเจมส์ซ่าน่ารักแล้วเข้ามาด้านล่างเต็มไปหมดครับเซเวียจะขึ้นไปรวบธนวัฒน์ทีเอสแล้ว
เฮ้
duckman จะยังไงแล้วลูดมาไม่ไหวแล้วธนวัฒน์โดนจีช็อคน็อกและซ้ำจากเกมทันทีจากจีช็อคครับดึงจังหวะให้เพื่อนชุบกลับขึ้นมาก่อนครับ
ใช่ครับ
และขึ้นมาจังหวะนี้ยิงสวนมาเต้ครับไปน็อก
โอ้โห
eaddy ได้ครับแล้วคราวนี้ conaxy จะโดนโถมก็เรียบร้อยไม้ทีครับมาโถมไปครับแล้วโพแท็กจังหวะนี้ไปเก็บเชนเนอร์เกมมิ่งน็อกไปแล้วเต้โดนเก็บเกมจาก
โอ้โห
godmiao ไปเหมือนกันฮะวานุก้าต้องถอนกำลังไปก่อนด้านหลังเมอร์ลินมอมาทั้งตี้แล้วลูดมาลูดน็อกหนึ่งวานุก้าแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย โอ้โห
double knock ครับแล้วเท็กซิสมา trade น็อกไปได้วานุก้าได้แต้มจากซีไปครับแล้ววันนนระเบิดน็อกซิซี่เก็บซิซี่จากเกมเซเวียจบแล้วครับ
แล้วก็นำใส่ไฟเผาใส่วาติก้าชาบรรกิจเรียบร้อยตรงนี้แล้ววาติก้ากับแฟดเป็นคิวไปออกจากเกมไปแล้วแหมเอ็กซ์คลูเซียปาไฟช้าไปนิดเดียวฮะโอ้โหไปเก็บคิวเดคารี่ออกจากเกมไป
ลูตรีจบดับหกแล้วลูดมาจังหวะนี้ปูชิวสู้ขาดใจมิลานอสไปน็อกเท็กซิสได้แล้วปูชิวโดนลุมยิงมาเรียบร้อยเฉาก๊วยเก็บปูชิวจากเกมไป
พยายามจะซ้ำ และดูครับท่านผู้ชมครับแอนโทนีสเปรย์ใส่เสาไปเรียบร้อยฮะของจริงอยู่นี่
พีไฟใส่ควันนะโดนมันโถไปแล้วจูริโอจังหวะนี้เก็บมันโถจากเกมไปทันทีแล้วเฉาก๊วยไปน็อกบีบหลังเข้ามาแล้วครับแล้วสติลสโมกเต็มไปหมดแล้วเฮ้ยแล้วเห็นจางๆเห็นจางๆเรียบร้อย
โอ้ยเหลือ2ครับท่านผู้ชม
อะไรกุเซีย
มีเราพยายามยิงสู้แล้วเรียบร้อยให้โดน headshot ไปก่อนอีลอสเซอร์คมเหลือเกินไปน็อกใส่ honboya
แล้วจูริโอเห็นลางๆเห็นลางๆที่ริมรั้วไอ้คูเซียไปเก็บมานอนจากเกมไปเลยลอเซอร์ตัดใจเดินฉีกออกมาหลังต้นไม้เข้ามาประชิดในกลางวงแล้วครับแล้วโดนยิงมิลานอสบอกเฮ้ยถวายผ่านแล้วจูริโอโดนยิงน็อกมิลานอสคือเหมือนยอมเสียสละให้เพื่อนไอ้ลอเซอร์ไปน็อกโอเก็บฮอมยาจากเกมแต่ส่วนคือ
เรียบ
นะฮะไปดูอินฟลูเอนเซอร์กันบ้างครับว่า predict ทีมอะไรกันมาบ้างและก่อนอื่นเลยตรงนี้แฟกครับผม แม่
ขึ้นมาปั๊บว่าพี่บาสโหมด8บิตนะ8บิตเลยครับแล้วบีเฟแบบงงๆมันมายังไงวะนะเพื่อนแล้วผมแอบอยู่ในหลุมตรงนี้ก็ได้เปรียบกว่าห้องเต้เปิดน็อกก่อนตัวแรกกันแล้วเป็นเท็กซี่กับถวยๆตายคู่จบ 16 ครับบอกแล้วเซซีครับไปน็อกนอกวงมาอิลูมิเนต conaxy คอไล่ใส่อยู่แล้วมีเข้าหัวไปหนึ่งนัดด้วยเลยตรงนี้ยังไม่ทันข้ามมาแล้วโดด้าก็กดหมดแม็กก็ตรงนี้ได้มา2เลยครับคนเดียวเกี่ยวมาของโดด้าแล้วขึ้น มายิงยัดต่อยังไงดีแล้วด้านหลังหันมากับสามตรงนี้กับมิลานดอนก็ตาย
ประเด็นคืออาร์มรี่เกมมิ่งเหลือธนวัฒน์แค่คนเดียวแล้วดูไปไกลครับสำหรับ duckman ชุดเดียวเก็บธนวัฒน์
กว่าพลิกตัว
อุ้ยแต่ซ้ายตรงนี้มานะสำหรับตีน้อยแต่ว่าจูริโอไปเปิดแม็กโซนัสได้เลยซิกแซกไป duckman มาแต่ว่าจูริโอไม่ไหวครับแบบนี้เหลือ honboya คนเดียวและสุดท้ายเป็น้ชาร์เปอร์ครับผม
โอ วัดกันตัวต่อตัวนะฮะวนเข้ามาบอโบสวนเข้ามาแล้วยิงด้านข้างฟรีไปก่อนเอาตัวแรกมาตรงนี้แบบนี้แล้วกดกลับมาตรงนี้หันมาไม่ทันแล้วสับกระสุนอยู่แล้วมีคนเข้ามาช้อนใส่ด้านหลังอีรอเตอร์ละ
แม่แต่ว่าระเบิดยังไม่ถึงหน้ามาแล้วแบบนี้สติลบอกไม่ไหว ต้องเดินมาเคลียร์จบกันที่ทางด้านขวามือแล้วมีปาแฟดไปแล้วยิงไล่มาจังหวะนี้สติลเป้าหลุดขึ้นมาแต่ว่ายังไปจิกหัว sixsackz จนได้ครับสำหรับทางซ้ายพีออกมาทางขวาทางซ้ายยังไงพีออกมาแล้วเป็นจอบแจ๊บไปน็อกใส่
พึ่งจอน
honboya ครับดูฮะจอบแจ๊บครับ
ต้องพึ่งพลังภาพของจอนจอนจะออกไม่ออกจอนจะออกไม่ออกจอนออกมาได้หนึ่งเอกูเซียต้องเดินเอกูเซียก็ปิดตัวท้ายไปเอานี่เกมมิ่งจอบแจ๊บสกีตายหมดตรงนี้แล้วจอนได้คิวไปด้วยครับแล้วก็จบดับ8ส่งดูสิทีมออกเกมครับยังเหลือเอ็มดีเฮดด้านในของบุญญาน่าจะไม่ถูกการชุบหรือเปล่าเอกูเซียต้องเดินข้ามฝั่งมาแล้วคนได้แคทแจ็คเด็ดตำแหน่งรอเปิดอยู่ทางด้านขวาของสติลแล้วยิงฟรีชุดแรกโอ้โหเกือบจะไม่ได้ครับแต่ว่าจังหวะมันมีเวลาหน่วงเยอะเอกูเซียเลยพลาดไปแล้วซูซี่มาเป็นคนซ้ำของอิลูมิเนตได้คิวเอกูเซียไปแล้วเหลือจูริโอคนเดียวแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วประเด็นคือมันมีแค่ไม้ตรงนี้มาแต่ว่าดูจูริโอเขาจังหวะนี้ยังไงแล้วจูริโอซ้ำได้อยู่ครับสำหรับจูริโอยังได้
เฮ้ย
steal มาครับ
โอ้เหมือนเลือดมันปิ่มๆนะแล้วมันไหลตายมาพอดีเหมือนจะมีคนมาแย่งยิงก่อนแต่เขาไม่ได้ครับแล้วมีเฟนไปได้คิวมาเมื่อสักครู่แล้วเบนวิกรู้ตำแหน่งจูริโอมีแกเนตไหมจูริโอได้ยินเสียงวิ่งมาเขาพยายามโดนวงบีบไหลตายไปแล้วจูริโอครับไม่ไหวเป็นเบนวิกที่เอากอซ่ามายิงยัดแล้วดูฮะด้านหน้าบีเฟนจะเป็นโอกาสของเขาหรือเปล่าโอ้แล้วลงหลุมลงแหลงมาชิงซิงบอกขอ2ตรงนี้ผมน่ารักยิงใส่หนูลินแล้วดูลินก็ตายครับน่ารักได้คิวครับแล้วสุดท้ายเดเทแฟดต้องงัด
โอ้
แล้วเล่นเองคนเดียวแล้วยิงซ้อนกันจังหวะนี้3ยังไงได้หรือเปล่า
เฮ้ย
AUG ของแฟด
ยิงกว่าเครื่องจักรกลนะฮะตรงนี้ท่านผู้ชมครับผมบอกเลยแล้วมายิงเข้าไปอีกเอาตัวนะฮะเดี๋ยวดูเซนซีนวางเป้ามาจังหวะนี้โอ้โห
โอ้
headshot เข้าไปแต่ไม่น็อกกันท่านผู้ชมครับแต่ไม่เป็นไรยังมีระเบิดมาเซนซีนดึงจังหวะรอมาแต่ว่าแรนเจอร์เองก็ดูระเบิดเสิร์ฟเข้ามาโอ้โห
จบสวยๆโอ้โหเสียดายออกเลยนิดเดียวแล้วอาจจะโดนเดด้วยแต่ว่าแก้ตัวได้ก็เซนซีครับมารับสองเบตติดตัวติดกันให้ไวตัวไซเกอร์แล้วตรงนี้แฟดได้แค่ตัวเดียว
นี่ไง
AUG ของเขาแชมป์กำลังจะเป็นแชมป์กำลังจะเป็นแชมป์ครับโอไซเกอร์แล้วตนคนเดียวรู้ตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่างต้องปิด ในสโมกตรงนี้ยิงกันไปแรนดอมยังไงไม่ตายแล้วดีทีโอ้โหแข็งเหลือเกินนะฮะสุดท้ายก็ต้องยอมไปแล้ว6 kill ไซเกอร์ได้เคอยู่เลย ดูฮะกำลังงักอยู่ฮะรถมันยากครับมิลาม่าตรงนี้แล้วกลับมาโดนเกี่ยวหัวมาก่อนดูเจซี่ครับยิงซักเข้าไปแบริลครับตัดตัวแรกลงมาก่อนล้อเต้ลงมาวนอยู่อโลฮาเดินมาแล้วเปิดฉากยิงใส่สวนตรงนี้ต้องหลบเหมือนกันก็ต้องฝั่งของรีเกมมี่ดูเกซี่
ประเด็นคือทูเกรซี่ไม่มีใครมาช่วยแล้ว DMG ครับไปน็อกใส่ไปเก็บไปน็อกแฟกเหมือนกันตรงนี้ดูธนวัฒน์ก็
ตรงข้ามฝั่งนู้นซ้ายแล้วเนี่ยจังหวะนี้ขึ้นมาสไปแกเขาเดินเยอะครับเขาเดินเยอะแล้วไคเซอร์ทูน่ามีพลาดครับจังหวะนี้โดนน็อก1แล้วซ้ำ2มาแล้วเป็นสไปแกไปทีคนละ1คิวไปแล้วดูลินโดน
เรียบร้อย เฮ้ย
ตรงนี้ไปยิงใส่ซีเจอร์แล้วระบอดบ้านเหลือคนเดียวครับผม
เอาแล้วบอดบาสยังงงเมื่อกี้แต่ว่าขึ้นมาน็อกไปหนึ่งครับแม่น็อกฟรีใส่สแวักแก๊กไปแล้วบอโบ๊ทโดนน็อกจากบอดบาสไปอีกหนึ่งแล้วบอดบาส triple knock ไปเลยครับ
ยังไม่กล้าที่จะผีผลาบอกไป
เฮ้ย
จิตใจมันยังไม่กล้าพอเพราะระเบิดมันกำลังจะทำงานแล้วจอมแจก็ใจอดใจรอนิดเดียวเพื่อให้ระเบิดทำงานแล้วก็มาเก็บกิสิวะไปแล้วไปเด็กที่ไม่งั้นก็จะเสีย2นาทีครับแล้วจะเสีย2นาทีแล้วจะเสีย2 นาทีแล้วนักสนักกำลังจะทำได้ครับยิงตัวหลังก่อนแล้วก็ซ้ำตัวหน้าแล้วก็เป็นเก็บ2แม็กซ์ดันรัฐวันเทสมายิง
เรียบ เฮ้ย ลุกขึ้นมาเห็นแล้วสวนขึ้นมานูรินแก เรียบร้อยไหมแบบนี้นูรินถ่ายเข้ามาแล้วแล้ววงเดินไปตายวงซะเลยฮะแม็กโซนัสบอกผมไม่ให้คิว
อ๋อ